โอ้ยตามันก็เจ็บมันก็แดงนี่ละ บัดนี้มันก็คัดแล้วมันก็เป็นตุ่มน้ำตาก็ไหล เพราะแต่ว่าบอกลูกแล้วลูกเอายามาให้กินบัดนี้มันก็ หมดกล่องหนึงแล้วกล่องสองกำลังหมดแผงหนึงบัดนี้ก็เลยอัน มันก็เศร้าเก็บเศร้าขัดน้ำตาก็บ่ไหลมันก็บ่แดงก็ว่ามันเศร้าดีขึ้นแล้วล่ะเดี๋ยวนี้
มันทีแรกมันคัน พอมากๆเราก็รำคาญเราก็ขยี้มั่งอะไรมั่ง ไปไปหาหมอหลายคนเลยนะไอ้ไอ้น้องสาวบอกว่า เดี๋ยวเราไปซื้อดีคอนแทคนะมากินนะปะว่ามันจะไม่ได้ลาม พอกินก็มันก็พอมาเม็ดสองเม็ดสามก็เออเขาท่าว่ากระตามันแจมคราวนี้ก็มาคุยกันเลยนะไอ้น้องสาวก็เออกินแล้วก็ตาแจมนะเออ
ฉันชื่อนางน้ำอบชื่นเชย ตามันฝ้ามัว ไปรักษามาสองปีแล้ว หมอว่าเป็นต้อกระจก ไปรักษาทั่วก็ไม่ดี ถอดแว่นไม่ได้เลยต้องใส่แว่นตลอด เพราะมันมองไม่เห็นก็มีเพื่อนบ้านก็มาแนะนำให้กิน ทีแรกมันก็ ตามันก็เป็นน้ำตาแฉะๆออกมา ก็ไม่นึกอยากจะกินต่อแล้ว ตอนนี้กินไปกินไปมันก็อาทิตย์สองอาทิตย์มันก็ดีขึ้น เออ ตาก็แจ่มขึ้น ก็อยากจะกินต่อต่อไป มันเปลี่ยนชีวิตฉันดีจริงๆ
ทีแรกมันก็มองไม่เคยเห็นไง ไปไปเช็คที่หัวหิน ก็บอกลุงเป็นต้อจกเนี่ย ข้างนี้แปดสิบเปอร์เซ็นต์ข้างนี้หกสิบก็ดูไอ้ผลิตภัณฑ์นี่แหละไอ้ดีคอนแทคเนี่ย ก็มองว่ากินแล้วมันมองรู้สึกว่าเราดีขึ้นนะตาเราเริ่มดีขึ้น มองคนเห็นมันทีแรกมองไม่เห็นหรอกใครใครมีอาการเป็นต้อกระจกต้อเนื้อต้อลมต้อหินนะ ขอให้มากินในดีคอนแทคเนี่ยพอผมลองกินไปแล้วก็เริ่มรู้สึกว่าเริ่มดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆ
ตามันถ้าดูหนังสือตัวเล็กๆอย่างนี้มันจะไม่ค่อยเห็นเนี่ยถ้ามองแสงไฟประมาณสักสามสิบ สามสิบสี่สิบเมตรนี่มันจะเป็นสองดวงเลย ก็มาเจอเนี่ยดีคอนแทค เอามากินได้กล่องหนึ่งดูหนังสือตัวเล็กนี่อ่านออกแล้วเนี่ยตาก็เริ่มเริ่มเห็นชัดขึ้นชัดเจนถ้าใครเป็นเรื่องตาเกี่ยวกับตานี่ก็ขอให้กิน ดีคอนแทค ผมกินแล้วรู้สึกว่าจะดูอ่านหนังสือได้คล่อง
กัมปนาทชื่อจริงๆชื่อเล่นกับลุงเชื้อบอกเออดวงตาข้างนี้นะมันมืด มืดมองอะไรมองเห็นต้นมะม่วงอ่ะก็รู้สึกว่ามันดำปึ๊ดหมดไม่รู้ว่าสีมะม่วงหรือสีอะไร มองเป็ดมองไก่ประมาณสองเมตรสามเมตรก็มองไม่เห็นได้ยินแต่ตอนนอนสองเมตรเช้าหลังอาหารสองเมตรตาเรารู้สึกว่ามันดีขึ้นผมขอเชิญชวนพรรคพวกอย่าเชื่อผมแต่ลองมากิน ดีคอนแทคดู
ผมเป็น เบาหวานเสร็จแล้วก็ไปหาหมอหมอก็บอกขึ้นตาแสบตาครับแสบตาแล้วก็ตามันฝ้า มองอะไรไม่ค่อยชัดแล้วเสร็จแล้วก็ได้ไปซื้อตัวนี้มากินแล้วก็ก็รู้สึกว่าตามันแจ่มใสดีดีคอนแทคเขาดีลองซื้อดีคอนแทคเขาไปรับประทาน
ดีคอนแทคช่วยส่งเสริมการมองเห็น ช่วยป้องกันจอตาเสื่อม ลดความเสี่ยงการเกิดต้อกระจก ช่วยรักษาการรับสีของตา ดูแลสุขภาพตาเพื่อดวงตาที่ดีด้วยดีคอนแทค